โครงการนะครับกำลังเริ่มทำการปรับพื้นที่กันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ไล่ทำการขุดบ่อนะครับ แล้วก็ถมดินนะครับ ดินที่ขุดได้ขึ้นมาถมทำพื้นที่ภายใน แล้วก็ลูกค้าทำการซื้อดินเข้ามาเติมนะครับ เพื่อถมยกระดับพื้นที่ตรงนี้ให้มันสูงขึ้นมา ขั้นตอนนะครับในการทำงานของเราตอนนี้นะครับ ว่าตอนนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นแปลงด้านหลังสุดนะครับ ซึ่งลูกค้าจะทำแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงตัวอย่างออกมาให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ดูกัน สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้พามาดูบ้านสวนเกษตร เป็นแปลงจัดสรรที่ดินนะครับ ชื่อโครงการว่าบ้านสวนโมริ by สุขใจโฮมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจ Facebook เขาให้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากซื้อแปลงเกษตรนะครับทำบ้านพักตากอากาศนะครับ ก็ลองเข้าไปดู พื้นที่แปลงนี้ได้นะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังทำงานในพื้นที่แปลงนี้กันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับ คือด้านหน้าเนี่ยทางนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นทุ่งนา แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยจะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ตรงไปทางฝั่งนี้ก็จะไปสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าออกทางนี้ก็จะไป นครปฐมนะครับ เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้นะครับ ใครที่สนใจ นะครับ อยากจะมาเที่ยวชมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดโครงการนะครับกำลังเริ่มทำการปรับพื้นที่กันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ไล่ทำการขุดบ่อนะครับ แล้วก็ถมดินบริเวณโซนนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นถนนนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านนี้ นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกบ้านทำที่พักอาศัยนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นล็อกนะครับ ล็อกละประมาณ1ไร่นะครับ ประมาณเกือบๆ1ไร่นะครับ ในแต่ละล็อกเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการขุดบ่อเก็บน้ำนะครับ บ่อเก็บน้ำก็จะเป็นบ่อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นขนาดให้นะครับ ก็จะขุดทำเป็นบ่อเก็บน้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ดินที่ขุดได้ขึ้นมาถมทำพื้นที่ภายใน แล้วก็ลูกค้าทำการซื้อดินเข้ามาเติมนะครับ เพื่อถมยกระดับพื้นที่ตรงนี้ให้มันสูงขึ้นมา พอพื้นที่ตรงนี้นะครับมันสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ เรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็ป้องกันเรื่องน้ำท่วมได้หมด นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังไล่เก็บงานนะครับ ไล่เก็บงาน เพราะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยนะครับ ฝนมันตกนะครับ ก็ขุดเอาดินขึ้นมากองกองกองนะครับ ยังไม่ได้แต่งรูปดินเก็บ slope อะไรนะครับ ตอนนี้กำลังไล่เก็บ slope นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เก็บ slope แนวเนี้ยนะครับ แนวรอบบ่อ แล้วก็เก็บระดับพื้นตรงนี้ให้เรียบร้อย คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนนะครับ ในการทำงานของเราตอนนี้นะครับ ว่าตอนนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีรูปแบบให้ดูนะครับ รูปแบบที่เมื่อเราขุดปรับพื้นที่เสร็จแล้วนะครับ มีการจัดสวนจัดอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ทางลูกค้าเขาทำขึ้นมานะครับ ก็เผื่อใครที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อที่ทำบ้านพักตากอากาศ ซื้อที่เป็นแนวสวนเกษตรแบบนี้นะครับ ก็สนใจผมก็ว่าแปลงนี้เป็นแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งไม่ไกลจากความเจริญ มีปั๊มน้ำมันนะครับ มีตลาดนะครับ มีโรงพยาบาล ก็มีโรงเรียน ก็คือถ้ามาอยู่ตรงนี้เรียกได้เลยว่าสามารถอยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ ปั๊มน้ำมันเซเว่นนะครับ แล้วก็เซเว่นนะครับ สามารถส่ง Delivery มาถึงที่นี่ได้นะครับ สั่งอาหารตรงนี้ก็สามารถกดสั่งอาหารได้เหมือนกันนะครับ ใครที่ไม่อยากออกจากบ้านนะครับ อยากอยู่ในบ้านแล้วก็อยากจะ ใช้ชีวิตแบบใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ ในนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราแบ่งเป็นล็อกล็อกละประมาณเกือบๆ1ไร่ บริเวณด้านข้างนะครับ ทางฝั่งนี้เราจะมีการขุดร่องน้ำแบบนี้นะครับ ตลอดไปยันท้ายเลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาติดลำน้ำนะครับ มีน้ำไหลผ่านด้านท้ายที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขุดร่องแบบนี้แล้วก็ฝังท่อไว้ด้านหลังแล้วนะครับ ก็จะทำการปล่อยน้ำเข้ามา แล้วก็ฝังท่อเข้าเชื่อมในแต่ละบ่อละบ่อละบ่อทำให้พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีน้ำไหลเข้ามาอยู่ในพื้นที่ แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นพื้นที่ทำนา แล้วก็จะมีร่องน้ำตัดผ่านตลอดนะครับ ซึ่งน้ำท่าเนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ทำการขุดบ่อ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นบ่อพักลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไล่ทำการขุดปรับแต่ง แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเกลี่ยดินนะครับ ตกแต่งพื้นผิว ให้ดูเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสันคันนะครับ เดี๋ยวจะมีการตั้งทำรั้วคาร์บอย แล้วก็ปลูกหญ้า เดี๋ยวบริเวณทางนี้ก็จะเป็นการปลูกหญ้าจัดสวนนะครับ ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแปลงด้านหลังสุดนะครับ ซึ่งลูกค้าจะทำแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงตัวอย่างออกมาให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็จะออกแบบให้ตรงกลางนะครับ มีสะพานนะครับ เป็นสะพานสำหรับเดินข้ามบ่อนะครับ เดินข้ามบ่อได้นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆเดี๋ยวจะจัดสวนปลูกต้นไม้นะครับ ต้องบอกว่าวิวที่นี่นะครับลายล้อมไปด้วยทุ่งนานะครับ บริเวณรอบๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นาที่นี่จะเป็นนาปังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะทำการปลูกกันต่อเลย เพราะว่าที่เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำนะครับ น้ำมีตลอดนะครับ ดินที่นี่ก็เป็นดินเหนียวนะครับ สามารถเก็บน้ำได้นะครับ ก็ทุกอย่างถือว่าดีมากๆนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูโครงการที่นี่นะครับ ก็ ลองติดตามเพจ Facebook เขาไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเพราะกำลังดำเนินการก่อสร้างในเรื่องของแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็ออกแบบในเรื่องของการตกแต่งภายในกันอยู่นะครับ คลิปนี้เราก็เอามาให้ชมกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไล่เอาดินเข้ามาถมนะครับ ภายในพื้นที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการลงหินคุกนะครับ แล้วก็ลงหินลูกรังนะครับ เดี๋ยวจะมีการย่ำบดอัดทำแนวถนนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการทำรั้วคาวบอยนะครับ รอบพื้นที่เลย ส่วนที่นี่นะครับ ลูกค้ามีคอนเซปต์เป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่นออกแนวโมเดิร์นใครที่ชอบแนวญี่ปุ่นติดตามไว้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.